โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Volcano อีกเช่นเคยครับผมวู้ฮู้ก็ช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็เปิดเทอมกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่เรียนสายอาชีพนะครับอ่าเราก็อาจจะมีการแบบลงเป็นช่วงเย็นนะครับอ่าก็สำหรับวันนี้นะครับคิดว่าคงจะต้องไปหาซีเมนต์เพิ่มเติมครับ แต่เนื่องจากว่ากบเราหายไปก็เดี๋ยวจะไปจับกบใหม่ด้วยครับ แล้วก็บอสยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับอ่าเดี๋ยวเราเอาใครไปดี เราต้องเลือกตัวที่คล่องแคล่วว่องไวหน่อย ตัวไหนดีนะดูก่อน แมงป่องแมงป่องนี่ก็ได้ไม่ได้ ใครดีวะ ตรงนี้มีนิดฮอกมีหมาเอาหมาไปแล้วกันครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าตั้งแต่ลงพักนาเซียเนี่ย มีตัวแบบเข้ามาบุกบ้านเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวก็เข้ามาตีไดโนเสาร์เพราะผม passive เอาไว้นะครับทำให้หลาย ๆ ตัวก็ร่วงไปเยอะมาก แถวนี้มันจะมีกบบ้างเปล่าเนี่ย ปกติตรงนี้จะมีกบเยอะนะ อ่ะ จัดไปก่อน โอ้โห ตีไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเราต้องเติมพลังให้หมาเราเยอะเลยครับ พวกนี้อึดมากสุดยอด โอ้โหเรารีเลือดอย่างโหด แต่ละตัว ถ้าเราไม่เติม damage นี่ก็เรียกได้ว่าฆ่าไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหตรงนู้น โอ้โหโหดเยอะ ลงนี้ก่อน กบไปไหนหมดวะเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวเราต้องหากบดีๆ ตอนนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นเลย ป่ามันค่อนข้างที่จะรกด้วย ตัวอะไรก็เยอะแยะหมดนี่นี่เจอกบแล้วเจอกบแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ก่อน โอ้โหงูเต็มเลย เคลียร์งูก่อนเคลียร์งูก่อน เดี๋ยวหลับอีก เพราะงูพวกนี้นี่จะบอกว่าค่อนข้างที่จะโหดนะครับ กบนี่ขอแบบเลเวลเยอะๆหน่อยแล้วกัน ตัวนั้นเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยสามสิบสองโอเคได้อยู่ เร็ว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 ปรับเข้าไปก่อน เรียบร้อยครับ อ่า ใส่เลยอาหาร จัดไปแล้วก็ potion ครับ potion เหลือเก้าขวด โอเค เรียบร้อยครับกบ สบายสบาย ที่ขี่ได้ปะเนี่ย บี ซี บุ๊กโฟยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราเรียนรู้แกมแป๊บหนึ่ง บี ซี บุ๊กโฟอ่ะผมว่าผมน่าจะพอ craft ได้อยู่มั้ง ขาดไฟเบอร์ โอเค ไม่ยากครับ กบตามมา เดี๋ยวเราเก็บไฟเบอร์ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็น่าจะได้ เออ แล้วก็เดี๋ยวเราฟาร์มไปเลยครับ เดี๋ยวส่งไอ้ตัวหมากลับไปก่อน เรียบร้อยครับ บี ซี บุ๊กโฟจัดมาหนึ่ง อ่า โอเค หมาอยู่ด้านนู้น ทีนี้ติดตั้งที่ขี่ เรียบร้อย โอ้ย โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ raptor แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง จัดมัน จัดมัน เสียบเข้าไปดิ โอ้ย โอ้ย โดน โอ้โห อุ้ย อุ้ย กูว่ากบกูหลับปะเนี่ย ไม่แน่ใจผมว่าน่าจะหลับแล้ว ไม่เป็นไร มียาตื่นอยู่ครับ เรียบร้อย โดนกูไปทีเดียว <laughs> ร่วง โดนกันเองครับผม โอ้โห แต่มียาที่จะปลุกอยู่เดี๋ยวนะ มันมีหลายแบบ มันมี potion กับ tonic มี potion ตัวนี้ เดี๋ยวลองใช้โทนิกดูก่อน อันนี้มันของภาคนาเซียน่าจะปลุกด้วยโทนิกได้ อ่ะใช้ไปแล้วครับ ตื่นไม่ตื่นตอนนี้ไม่ตื่นว่ะ แล้วก็มีของเทพตัวนี้ก็น่าจะทำให้ตื่นได้ ได้ไหมได้อยู่อ่าโอเค น้ำหนักไม่ได้เติมไปก่อนแล้วก็ damage ขึ้นดีมาก ขึ้นดีก็ไม่ใช่ว่าจะตีแรงขนาดนะครับตอนนี้หวดไปก่อน ไอ้แมงอย่ามาตอบกูเดี๋ยวเกมกูหลุด พวกนี้ไว้ใจไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยงู จะหลับปะเนี่ยหมา ไม่แน่ใจแล้วตอนนี้เดี๋ยวส่งกลับไปก่อน แต่หลับก็ไม่เป็นไรมียาอยู่ ยาของไอ้ดราก้อนก็อดที่เป็นสีขาวก็ใช้ได้ครับ นี่แมลงตรงนี้มีเริ่มฟาร์มกันเลย ไอ้ตัวนี้น่าจะได้อยู่อ่าหวดไปก่อน ได้น้อยไปนิดนึงครับ ต้องอัด damage เยอะๆก็เลือดไปด้วย speed ไปด้วยอุ้ย speed กดทีเดียวไปห้าพันเลยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเนมเลตมาไงไง อุ้ยโคตรไว โอ้โหสุดยอดไวมาก โอ้แล้วก็มีกบไฟด้วยครับ ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่แหละอย่างนี้แล้วฟาร์มซีเมนต์มัน damage ไปอีกดิ ซีเมนต์ได้ละสามร้อยหกสิบสี่ ยังไม่พอเว้ยเอาอีกเอาเยอะๆเอาเยอะๆนานๆออกมาฟาร์มกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าจับแหลกมาเยอะมาก และไอ้แมงปอตัวใหญ่นั้นได้ปะเนี่ยถ้าได้นี่ฮาจัดเลยเฮ้ยกระโดดเลียได้ด้วยนี่หว่าอุ้ยปิงยักษ์อื้อหือสุด จัดไปดิ อุ้ยคาหลบขึ้นบานเหมือนกัน คาหลบเอาเรื่องอยู่ มาแรงมามาแรงมา จัดกวาดให้หมดเลยกวาดลิ้นใส่มันให้หมดเลยตรงนี้มาใครอยากโดนเข้ามาเลย เลียให้หลับไปหมดสไปโนนี่ไง โอ้โห ยอดข้างหลังแมงโอ้โหแมงเยอะมาก นี่มันเข้ามาแบบสุดๆเลยครับตอนนี้กระโดดเลียก็ได้ครับตัวนี้สุดยอดอือหือเหลือๆวันนี้เหลือๆแล้วครับด้านหน้านี่ตัวอะไรวะไพรมอลปะเนี่ยอันนี้มันไพรมอลครับสไปโน หมดแล้วป่ะกบเฮ้ยไม่ใช่กบแมง หลบโดดมาทางนี้ก่อน โอ้แต่ไอแมงที่มันมาจากเจเนซิสนี่มันเยอะมาก ตรงนี้มันโดนอะไรหลับกันนักกันหนาวเนี่ย โดนล็อกเด็กเราวันก่อนที่เราผ่านไปป่ะวะ นี่ตัวใหญ่ๆเงี้ยน่าจะได้เยอะ ร้อยกว่าเองเหรอก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ตรงเมื่อกี้มันเยอะมาก ไอ้ raptor ตัวนี้ทำไมมันโหดจังวะ มันเป็นพันเอ็กทุกคน แต่มันเก่งใช้ได้เลยเนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอามันเท่าไหร่เว้ย เพราะที่บ้านมันล้นเหลือเกินงูเยอะมาก จัดกวาดให้หมดเลยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย อุ้ยกรงเล็บตัวตึงเลย อย่างอึดเลยครับเลียงไงก็ไม่ตายขนาด damage โหดๆครับ เก็บงานด้านนี้ต่อหู ไอ้พวกนี้ทำค่าตลบได้หมด เมื่อกี้เห็นแมงมุมป่ะนี่มดนี่มดนี่มดอ่ะจัดมดเลยนี่กระโดดเลีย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 กวาด ล่วงเบาเออล่วงล่วงล่วงหมด เก็บงานไปเลย เอาทีเดียวตายเลยนะครับได้อีกสี่สิบแปดเวล speed นี่เรียกได้ว่ามากที่สุดตั้งแต่เคยอัพให้กบมาแล้ว ก็คือว่าถ้าไม่ใช่ของพรรคนาเซียนี่น่าจะไม่ได้ speed นี้อย่างแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมระวังแมงมุม แมงมุมนี่ก็น่าห่วงอยู่ ตอนนี้ก็คือปัญหาเราอยู่ที่ซีเมนต์อย่างเดียวนอกนั้นไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ผมอยากจะรู้จริงว่าเออเต่าเนี่ยมันจับด้วยการยิงให้สลบเปล่าวะ เดี๋ยวนะตรงนี้มันมีรังวีเวอร์ครับ เมื่อกี้เหมือนค่าสลบมันขึ้นนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าพอมันหลับไปแล้วเนี่ยมันจะใส่อาหารได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยเราดูด้านนู้นดีกว่า เพราะตรงนี้มันมั่วมาก ในนี้น่าจะมีซีเมนต์คิดว่า ขอซีเมนต์ก่อนแล้วกัน โอเคมี จัดมา เรียบร้อยพอแล้วครับ กลับบ้านก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็จะ craft ที่ขี่งูได้ครับ ทุกคนเราก็จะใช้ในการจับสัตว์ได้ เอาละมาถึงแล้วเรียบร้อย กบตัวเนี้ยมันจะได้อยู่ยาวแน่นอน เพราะไอ้ตัวเก่ามันเป็นของ Official มันจะอ่อนนิดนึง อ่ะหมาก็เอาเก็บเข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อย เรียงบ้างไม่เรียงบ้างแล้วแต่ แต่ก็อยากจะจอดให้เป็นระเบียบครับ ตอนนี้รู้สึกว่าก็อดซิลล่าน่าจะร้อนน่าดูไปเล่นน้ำกันละ อ่ะลิงหมุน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  เออจอดไว้นี่ก่อน โอเค แล้วก็เมื่อกี้น่าจะมีเหลือบางส่วนที่ยังไม่ได้ออกมาป่ะซีเมนต์อ่ะอีกพันเจ็ดกว่าๆครับไป เราจะเอาของมาใส่นะครับในนี้ เพื่อที่จะ craft ที่ขี่บาซิลิสได้ เดี๋ยวพิมพ์ซีเมนต์ไปเลยแล้วกัน สองพัน กว่านะทั้งหมดที่เรามี แล้วก็ของบาซิลิสอันนี้อ่าโอเค โอ้โห ใช้ของอย่างเยอะ แล้วไม่ค่อย drop ที่ขี่ให้ด้วย งูนะเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ มากันเลยแล้วกัน จัดใส่ที่ขี่ โอเค ตัวนี้เป็น primal ด้วยนะครับ น้ำหนักขนได้เยอะมาก damage เท่าไหร่เจ็ดโอ้โหเจ็ดหมื่น คลิกขวา คลิกขวายิงพิษครับ โดนไปแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยมึงอย่า มึงอย่า อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพัง อุ้ยทำไมมึงตีแรงจังเนี่ย โอ้โห พังหมดเลยเหรอโอ้ยตุน อู้ บ้าเอ้ยทุกคนมาตี โอ้โห อือโคตรแรงว่ะ เละเลยครับตรงนี้ แต่เครื่องนี้ก็จริงๆก็ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปใช้ข้างบนก็ได้ เพราะข้างบนก็เออใช้ได้เหมือนกันครับ อ่ะช่างมันละกัน เนี่ยเราใช้เครื่องนี้ได้ครับ ไอ้ตัวนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ลองคลิกขวาเลยว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวขอไปลองดูก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มเติม damage อะไรมาก งั้นเราเลือดไปก่อนแล้วกัน อ่าโอเค เลือดเยอะไปก่อน น่าจะได้เปรียบ เดี๋ยวลองดูแถวนี้แล้วกัน ขอลองเป็นคอยาวดีกว่านะ กด C เป็นการคำราม คลิกขวายิงพิษ ยิงไปแล้วครับ เลยมั้งเนี่ย โอ้โหเลย เอาไหม ไอ้ดอกที่สองโดนไหมอุ้ย ขึ้นหมื่นสี่ จัดไปอีกครับ โอเคประมาณหมื่นสี่เติม damage ไปหนึ่งขั้นครับ เป็นเท่าไหร่เรียบร้อยครับอ่าอยู่ ตัวต่อไป ขึ้นนิดเดียวเองนี่หว่า อ่ะงั้นเพิ่ม damage ไป เพราะว่าดูเหมือนว่าจะไม่ได้แรงอะไรมากอ่าโอเค ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วตอนนี้ ทีนี้ตัวนี้เอาตัวที่ สองพันหนึ่งเหรอค่าตลบ เฮ้ยยังรอดนี่หว่าโอเคเลย เดี๋ยวต้องลองดูตัวที่หลักแสนมีบ้างป่ะเนี่ย อ่ะยิงตัวนี้ไปครับ สามหมื่น ทีเดียวอยู่ damage การฉกจะแรงแต่ว่าการพ่นพิษจะเบาครับ พ่นพิษใช้ในการจับสัตว์ พับเพชรนี่เท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นนี่ก็น่าจะได้ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้เลือดสี่แสนโอ้ตัวนี้ค่าตลบน้อยมากเดี๋ยวเอาตัวนี้ไป ช่วยงานในส่วนของ generator ดีกว่ามั้งอ่าโอเคเรียบร้อย จะได้ดูว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เต่าครับเดี๋ยวเลือกเอาสักตัวหนึ่ง มีสองร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบ เต่าไวมากมีเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ด้วย เอาตัวเจ็ดร้อยแล้วกัน อ่ะลอง ยิงไปแล้ว โดนเรียบร้อยอุ้ยขึ้นไปแสนนึง โอเคเลยโอเค เออรัว เฮ้ยใช้ได้นี่หว่า อ่าได้อยู่ สบายเลยครับตัวนี้ น่าจะเพิ่มไปได้อีกนิดนึงอ่า โอ้ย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  ตามมาช่วยเพื่อนว่ะอุ้ยตามมาเยอะเลย พ่นพิษใส่ดิมึงเอ้าหนึ่งแสนทีเดียวนี่หวดซ้ำ หวดซ้ำด้วยกดตีนัก สีม่วงสองแสนสี่ว่าไงทีเดียวหลับปั๊บ หลับแล้วก็ฉกให้ตายเอาตัวเดียว เดี๋ยวเยอะเกินนี่แน่เล่นให้เรียบไปหมด ตัวนี้กินเนื้อได้ หลับปุ๋ยไปแล้วครับ ซึ่งปกติมันไม่ได้จับอย่างนี้นะมันจะจับด้วยไอ้ปลาตัวเล็กที่มันอยู่ในน้ำ แต่นี่เป็นหมอดพักนาเซียคือมันจับง่าย อ่ะ เรียบร้อยครับได้เลยครับ เดี๋ยวพากลับบ้านไปใส่ที่ขี่กันดีกว่า ตัวนี้น่าจะเล่นมันเนี่ยเผลอๆติดอาวุธได้ด้วยครับ ไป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 กลับบ้านกันดีกว่า วันนี้เดี๋ยวเราจะตกแต่งมันเลยเฮ้ยเฮ้ยเบรโอเบรกไม่ทัน อือหือ ลืมไปว่าเราจับเอาไว้ <laughs> โอ้โถเอ้ยจะเบรกแล้วแต่มันมันไม่อยู่จริงมันเคยชินว่ะพอเจอตัวอะไรก็จะฟาดอย่างเดียวครับตอนนี้ ทางนี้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  เอาติดอะไรวะเนี่ย มายัง มันหายไปไหนเอาไม่โอ้โหมึงก็ไปแทรกแถวเขาไอ้บ้า เออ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 อะ เดี๋ยวให้มันหยุดรอก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้ชื่อว่าเมกาเชลลอนครับน่าจะอยู่ในเครื่องของพักนาเซียคิดว่า แต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้แกรมก่อน เมกาเชลลอนแพลตฟอร์ม นี่ไงมันมีสองแบบ เราก็เรียนรู้มาเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะขาดอะไรบ้าง น่าจะเป็นอันนี้ ก็จะมีหนังอ่ะโอเคน่าจะมีหมดแหละได้แล้วเรียบร้อยครับเลย เฮ้ยทำไมคราฟไม่ได้วะ โอ้โหมีปัญหาครับทุกคน น่าจะต้องไป craft ใน smithy แทนนะผมว่าเนี่ย เดี๋ยวเราขนของไปก่อน ครบยังวะเนี่ยมีเหล็กด้วยอะ ไปลอง craft ใน smithy ดูเพราะตรงนี้ไม่ให้ craft ครับ บางตัวมันอาจจะมีปัญหา เดี๋ยวถ้าในนี้ craft ไม่ได้ก็ว่ายเรื่องเติมอ่าเรียบร้อย ต้องมา craft ใน Official แทนเว้ย อาจจะ bug นิดนึง นะใส่ดังไป sugar pearl โหผมเอาคริสตัลมาโคตรเยอะเลยฝากไว้เลยแล้วกัน เพราะเรามานี่หนักแน่ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าด้วยเนี่ย โดดขึ้นไปก่อนเอาโดดไม่ข้าม มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวได้ดูกันว่าตกแต่งอะไรได้บ้างนะครับ ติดป้อมปืนอะไรได้ไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็น mod มันจะติดป้อมปืนได้ก็ได้แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็แล้วแต่เซิร์ฟนะครับ อ่าตอนนี้เรามาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูก่อน เราต้องเอาของนะครับมาใช้ด้วย ตอนนี้เลเวลค่อนข้างโอเคน้ำหนัก damage จัดไปก่อน จริงๆก็คือว่าเราสามารถที่จะทำให้มันไวแบบสุดๆได้ เดี๋ยวผมลงมาเอาเอ่อโครงสร้างแป๊บนึงน่าจะพอมีเหลือ foundation มีตัวนี้มี ขาดปืนว่ะ อยากจะ craft cannon ว่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่า cannon ผลิตได้ไหม มันมีของอันนี้ด้วย เออแสดงว่า ถ้าเราใช้ปืนของพรรคนาเซียน่าจะโหดว่ะ เนี่ยมันมีเมื่อกี้มีลูกปืนชนิดพิเศษว่ะทุกคนผมจำไม่ได้ว่าเออของมันอ่ะ มันใช้ชื่อว่าอะไรนะของไอ้พรรคนาเซียเนี่ย หรือว่ามันจะเป็นบาลิสต้าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อันนี้พิมพ์ผิดบาลิสต้าอ๋อนี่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  บาลิสต้าพรรคนาเซียตัวนี้ต้องใช้กับปืนที่อาจจะต้องไปรอ drop เดี๋ยวลองติดบาลิสต้าของอันนี้ดีกว่าน่าจะแรงกว่าอ่าแล้วก็มันจะมีลูกดอกพิเศษด้วยนะครับ หินแทสไม้อ่าโอเคเรียบร้อยครับหนึ่งอัน เดี๋ยวลองดูถ้าวางได้คือใช้ได้ ถ้าวางไม่ได้คือมันไม่ให้ใช้ ขึ้นมา ต้อง test ดูก่อน ป้อมปืน เฮ้ยติดตั้งป้อมปืนได้นี่หว่า เข้าท่าเว้ย เออแสดงว่าเราลงไอ้นี่ได้ เราลงโครงสร้างมันได้เลยครับถ้างั้นเราเอ่อเอาไม้เติมนี้ก่อน เดี๋ยวเราดึงไม้มาเลยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมกดดึงไม้นี้ไม่ได้วะ งั้นเราดึงที่ตัวเราใส่เข้าไปก็ได้ถ้างั้นนะ วูดตอนนี้มีเยอะมาก ขอสองหมื่น ได้สี่พันหนึ่งเว้ย อยู่ไหนเอ่ย จัดไปใส่ห้าพันเลยแล้วกัน Foundation เพิ่มได้อีกสี่สิบห้าเอาละครับตอนนี้ได้ Foundation มาอีกสี่สิบห้าครับ ขึ้นไปสร้างกันเลยดีกว่า โดดขึ้นมายากนิดนึง โอเคพร้อม อาจจะต้องเหลือเอ่อพื้นที่ไว้บ้างนะ จริงๆไอ้เต่าตัวนี้ผมไม่เคยสร้างบนมันเลยผมไม่แน่ใจว่า มันจะสมบูรณ์ขนาดไหน เคยสร้างครั้งหนึ่งตอนที่มันเป็นเต่ายักษ์ World Turtle อันนั้นมันไม่ใช่ของ Official มันคนละตัวกันครับ ตัวนี้ไม่รู้มันจะออกไปได้ขนาดไหนวะเนี่ยลองวางดูก่อน มันอาจจะให้วางพ้นไปได้สักเล็กน้อย ถ้าเป็นของ ตัวโอโซเนี่ยมันจะต่อไปได้เยอะ อ่าตรงนี้เริ่มติดแล้วครับ เริ่มติดก็งั้นเอาเป็นเสมอฐานมันแล้วกัน ออกไปได้อีกปะเนี่ย อ้าวออกไปไม่ได้แล้วดิ ไม่ให้วางแล้วว่ะ เอาเท่าที่ได้เว้ย งั้นแสดงว่ามันเหลือด้านซ้ายหน่อยหนึ่งเว้ย อู้เป็นการวางที่ ไม่ได้เหลี่ยมเลยจริงๆน่าจะให้ เราวางเพิ่มไปได้อีกเนี่ยดูดิด้านนี้ให้วางแต่ด้านนู้นมันไม่ให้วางบ้าเอ้ย อ่ะเอาป้อมใส่ครับอ่านี่เลย อันนี้มันเครื่องอ่ายิงบาลิสต้านะครับของพรรคนาเซียก็คือจะต้องใช้ตัวโบลนะครับ โบลของไอ้พรรคนาเซียก็น่าจะมีมั้ง B O L T โบลนี่ spear bolt พรรคนาเซีย อ่าตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเป็นทำค่าสลบได้ด้วยถ้าจำไม่ผิดปกติเมื่อก่อนมันจะ drop จากเอ่อ ไอตัวพวกตัวใหญ่ๆอ่ะนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ drop มาเลยเราจะต้องดูว่าเรา craft เองได้ไหมนะครับตัวนี้ B O L T โบเราน่าจะขาดแต่ tonic tonic คือตัวนี้ อ๋อมันใช้ narcotic spark powder แล้วก็ stimulant ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า narcotic เราน่าจะพอมี อ่าแต่ว่าที่ปัญหาก็อาจจะเป็นพวก spark powder เดี๋ยวดูก่อนมีป่ะก็พอมีบ้างโอ้โหแต่ว่ามันก็ craft ลำบากอยู่เอาเป็นว่ารู้ๆกันว่ามันยิงป้อมปืนได้ก็พอแล้วอ่าโอเค ทีนี้เอาไปเก็บก่อน ทำอะไรมากไม่ได้อะ เดี๋ยวเอาไปลงน้ำก็ไม่ได้ลืมไป เดี๋ยวจะมีพวกตัวโหดมายิงได้อีกอ๋อกูวางเบี้ยวนี่หว่า <laughs> ว่าแล้วทำไมมันไม่ให้วาง กูวางเบี้ยวนั่นเองเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อน โอ้ย damage มันได้เรื่องอยู่นี่หว่า เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอาแล้วกันฟาร์มได้ด้วยครับ คลิกขวาทำอะไรวะเนี่ย คลิกขวามาก่อนพ่นน้ำใช่ไหม เฮ้ยนี่มันพ่นน้ำได้เลยโดยไม่ต้องใช้น้ำหรือไงอ๋ออยู่ข้างบนเป็นพ่นลม ถ้าจะพ่นน้ำต้องลงไปข้างล่างมั้งนี่นี่หวดไปก่อน วางเบี้ยวซะเยอะ ตอนวางเมื่อกี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะ ทีนี้มาดูบอสกันครับว่าบอสเป็นไงบ้าง นี่คือตัวสุดท้ายแล้วของบอสแอฟโฟไดตี้ มันคือตัวอะไรเอ่ย เฮ้ยมันคือเต่าไอ้นี่ มันคือเต่าที่เหมือนเต่าที่เราเจอก่อนที่มันจะแปลงร่างเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะหมาเออเป็นหมาเป็นเลียอุ้ยเท่อยู่ ดีคลิกซ้ายครับ คลิกขวามีเปล่า คลิกขวาไม่มี damage เดิมๆร้อยล้าน ไม่มีตัวไหนสู้โดโดเร็กได้แม้แต่ตัวเดียวครับ นี่แม่งโอ้โหมันบินได้ด้วยเลยเว้ยแค่มันสะดุดหินก้อนนั้นนิดเดียวมันบินมาถึงเกาะลาวาเลยคิดดูแล้วกันโหดขนาดไหน อ่ะไหนๆมาแล้วก็จัดเลยแล้วกัน ตรงนี้ขอหวดเลยครับผมจัดไปเลยครับโอ้โห มันกว้างมากนะครับอือตรงนี้โอ้โหจัดไป จัดไปไม่ต้องอัพอะไรมากนี่คือเดิมๆครับ เลือดเข้ามาโหดไหมเลือดก็มาโหดเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันอ่ะว่าเดิมๆ นะครับมันจัดการกับไอ้พวกตัวบอสพวกนี้ยังไงบ้าง มีบอสลิงบอสอะไรบ้างปะเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดนี้ก็เลยเหรอหวดไป เอาพี่เละเลยโอ้โหต้องปิดฮัทแล้วเนี่ย เยอะเกินครับดูชื่อกันไม่ทันละ ชื่อบังหน้าจอไปหมด แล้ววันนี้บอสลิงไปไหนหมดอะ หาบอสลิงบอสอะไรไม่เจอเลยครับผม โอ้โหอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ดูเหมือนว่าเกาะนี้จะโดนยึดด้วยตัวจากพรรคนาเซียไปหมดแล้วครับวันนี้ เฮ้ยบอสหายไปเลย บ้าเอ้ยอ่ะไม่เป็นไร หวดไป เก็บให้เรียบอ่ะ นี่เรียกได้ว่าน่าจะเล่นยกเกาะไปเลยครับผม เดี๋ยวมันจะได้มาเกิดใหม่เป็นพวกบอสลิง อาจจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์นิดนึง โอ้โหดูพลังโคตรเท่นะ พลังมันคล้ายๆพวกเสือขาวอะเมื่อก่อนที่เป็นเสือขาวหมดจีนอะ สรุปเลยคือไม่เกิดเลยเว้ย หายเกลี้ยงครับผมบอสลงบอสลิง แม้แต่นกคาไมชาจิก็หายไปด้วย นี่เป็นผลจากการที่ ล้างเซิร์ฟใน part ก่อนๆอ่ะเรียบร้อยไม่มีใครเกิด กลับบ้านก่อนต้องไปดูก่อนว่ามันไปเกิดที่ไหน เพราะตอนนี้ไม่รู้จริงๆครับ เดี๋ยวเราต้องเปิด HUD อ่ะโอเคเปิด HUD ให้เรียบร้อยพอไปตรงนู้นนี่ถ้าเปิด HUD คือแบบมองไม่เห็นเลย อ่ะเคลียร์ไปว่าแล้วไม่ใช่ของเราไอ้คอยาวนี้ เรียบร้อยดูหน่อยละกัน ตรงนี้แน่นมากขอวิ่งอ้อมนิดนึง ดูดิว่ามีอะไรบ้างวันนี้สำหรับบอส หาก่อน บอสโอ้โหบอสไม่เกิดเลยจริงๆอุ้ยแล้วก็เออบอสกระโดดเลเวลกระโดดเป็นแปดร้อยสี่สิบครับพอลงคู่กับพังนาเซีย อยู่ที่สามสี่ห้าสิบสามตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน สามสี่ห้าสิบสาม น่าจะเป็นเอ่อ แถวแถวแดนหนาว มีแดนหนาวพอมีบอสอยู่โอ้โหแต่ว่าไปกันค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรครับอ่าแล้วก็อย่างนึงในวันนี้นะครับที่เราจะต้องเตรียมก็คือ ตัว Ascension Portal ครับที่จะเป็นของบอสนะครับผม อยู่ตรงไหนวะมันน่าจะ craft ที่ผมไม่ได้ อ่ะ standby รอ มันน่าจะ craft ในเครื่องนี้มันจะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะทำให้บอสมาเกิดได้นะครับน่าจะเป็นตัวนี้ปะตัวนี้บอส arena นี่เป็นอันนี้ เดี๋ยวซีเมนต์ใส่ก่อน ซีเมนต์จัดไป หนึ่งพัน เอาละเรียบร้อยครับ ส่วนอันนี้ก็ต้องการ เราเราดึงเหล็กไม้หินใส่เข้าไปเลยแล้วกันเอาเหล็กก่อนเหล็กก็ยังเหลือเยอะเมื่อกี้ก็เอาไปตรงนู้นซะเยอะเลย โอ้โหแต่ก็เริ่มจะเหลือน้อยแล้วเหมือนกันเว้ยเฮ้ย เอาจากไหนดีวะเนี่ยไอโพมแพนเดล่านี้น่าจะไม่ต้องใช้แล้วมั้ง ดึงมาก่อนเลยอุ้ยเดี๋ยวดึงดึงออเลยดีกว่าเอาสองอันนี้แล้วกันปรับเออเรียบร้อยไม้ ไม้มีเยอะมากอ่าโอเคดูดิเจ็ดหมื่นเอามาสองหมื่น อ่าแล้วก็มีหินอย่างหนึ่งเป็นครบ หินมีเท่าไหร่หินมีเยอะอยู่เหมือนกันครับเอาหนึ่งหมื่นปรับอ่าเรียบร้อย ได้แล้วครับ ตัวนี้เรียกบอสได้แต่จำไม่ได้ว่าเอ่อต้องใช้อะไรในการเรียกบ้าง ตอนนี้จะมืดแล้วครับผม กิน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  มืดแล้วด้วยโอ้โหมืดเร็วมาก เดี๋ยวแท่นตัวนี้นะครับเราก็จะไปวางไกลนิดนึง ขอใช้เต่าตัวนี้เลยแล้วกัน ขึ้นขี่ยากมาก กูต้องยิงขึ้นขี่แทบทุกตัวเลยไอ้ไอ้พวกบอสพวกนี้ อ่ะได้เวลาเพิ่มพลังกันแล้ว เพิ่มพละกำลัง ให้เต็มระบบ อ่าเลือดประมาณนั้นเลยโหดๆ โอเค เป็นไงบ้างอีกสักที อ่าติดลบครับ damage ติดลบแล้วไป ข้ามมาเลยโหบ้านกูแน่นมาก จัดไปพวกกิกกะ พวกโลกโลก หมดไปหมดเลย อุ้ยตัวใหม่ของไอ้นี่มาเพียบเลยพักนาเซีย แล้วก็ตรงนี้มีวาวคิลี่ตัวหนึ่งเว้นไว้ก่อน แท่นบอสระวังทางนี้เลยนะครับ ไว้ตรงนี้แหละกำลังสวย วางคู่กันเลย อ่าตัวนี้ก็พอเราวางไปเนี่ยมันจะเกิดเป็น barrier นะครับเราต้องตีบอสให้ตายมันถึงจะ barrier หายไปส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแท่นที่ จะทำให้บอสเกิดได้เออเดี๋ยวนะเราต้อง ออกจาก area นี้นิดนึงไม่งั้นจะมีปัญหา โอ้ไม่ได้ละวางไม่ได้ อ่ะ เนี่ย area ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน หลบมาทางนี้หลบมาทางนี้ ดีแหละอุ้ยตัวอะไรนักหนาวะเนี่ย หืม ตัวแปลกๆนี่โคตรเยอะ พอกลางคืนนี่ม่วงอารามชามเลย อ่ะ ลงได้ปะลงไม่ได้ลงไปวางเองน่าจะสูงเกินไป โอ้ยใครอีกวะเนี่ยฮะ โอ้ยอุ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 ้ยนี่นี่กวนตีน ต้องใส่อะไรไหมไม่ต้องครับ เออแล้วก็นอกจากที่จะทำให้บอสเกิดเนี่ยเรายังสามารถที่จะ craft บอสนะครับในนี้ได้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ตัว เอ็ม โอ ไอ นี่รู้สึกว่าจะเป็นเอ่อการรวมให้มันเป็นร่างใหญ่เลยนี่หว่า เออ เอาละไปกันก่อน เดี๋ยวไปดูในแท่นบอสอันนู้นก่อนว่า เราจะเรียกนะครับในส่วนของตัวบอสมายังไงบ้าง เหมือนบอสเริ่มมีชื่อขึ้นมาแล้วว่าด้านนู้นเมื่อกี้ผมเห็นเลือดขึ้นมาการจะตีบอสเราใส่เพียงแค่ element ครับทุกคน อ๋อง่ายดายมาก element เรามีอย่างเยอะ อ่ะจัดไปวันนี้จัดบอสหนึ่งตัวแล้วกัน ดูนี่มันจะโหดขนาดไหน ยังไงก็ไม่มีทางโหดเท่าเราอยู่แล้วผมคิดว่า อ่านี่คือบอสของพรรคนาเซียครับ ปะทะกับเต่าเทพเจ้า มาแล้วหนึ่งตัวครับเป็นบอสแมงมุม เลือด หนึ่งพันสามร้อย ล้านโอ้โหเลือดอย่างเยอะนะครับ แล้วมันทำเอ่อค่าสลบได้เยอะมากมันบอกนะแต่ผมว่าทีเดียวตายป้อมเข้าไปครับเรียบร้อย เจอเต่าโหดเข้าไปครับ ล่วงเลยอย่างอนาถ ข้างล่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน มันจะ drop เป็นลูกอมครับแล้วก็มันน่าจะมีชิ้นส่วนบางอย่างที่จะทำให้เราไปตีระดับต่อไปได้ นี่ครับเฮ้ยแล้วแล้วอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อตัวนี้ก็คือเราต้องไปจับพวก Primeval มาก่อน เราก็จะใช้ตัวนี้ในการแบบ แปลงร่างนะครับเป็นตัวไอ้เนี่ยคอยาวตัวนี้ได้เป็นไททานโนซอร์ครับตัว Primeval นี่ก็เอาเป็นตัวอะไรก็ได้พวกโดโรเล็กแมงมุมอะไรพวกนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่ะก็เป็นว่าสำหรับ part นี้ครับทุกคนเราก็จะจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันครับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ